เป็นยังไงล่ะคิดยังไงถึงมาเรียนบาลีได้ นะได้เห็นอะไรถึงอยากเรียนบาลีล่ะ เริ่มต้นเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังนี่เป็นยังไง อืม
เริ่มต้นเลยนะคะ
อืม
ตอนช่วงสมัยหนูอายุประมาณ18ย่าง19อะค่ะ ตอนนั้นก็กำลังจะเข้าเรียนปริญญาตรีค่ะ
อืม
ก็ไปเห็นในเฟซ เห็นมี โยมที่เป็นบส6อะค่ะ เขารับพัดอย่างเงี้ยแล้วเห็นเขาได้ประโยค6ก็เลยเกิดความสงสัยในใจว่า เอ้าทำไมโยมถึงสามารถเรียนบาลีได้
อืม
ตอนแรกคือตอนที่ หนูก็คิดว่าโยมไม่สามารถเรียนได้ค่ะ เพราะว่าตอนแรกก่อนที่หนูจะมาเรียนเนี่ย หนูก็พอจะทราบข่าวมาบ้างว่ามีเกี่ยวกับการเรียนบาลีนี่คือรู้ว่าเรียนเฉพาะพระอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าโยมสามารถเรียนได้ค่ะ
อืม
ก็เลยไปถามหลวงน้าค่ะว่า
อืม
โยมสามารถเรียนบาลีได้หรอคะ หลวงน้าท่านก็เลยตอบว่าโยมอะสามารถเรียนได้ค่ะ คือสอบได้มาตั้งนานแล้ว เพิ่ง หนูก็เลยแบบ ตอนนั้นอะเกิดความศรัทธาอยากเรียนบาลีค่ะ ก็เลยได้ หนังสือ ไวยากรณ์ของมหาใจที่หลวงน้าท่านให้มาค่ะ แต่หลวงน้าท่านไม่ได้จะสอน ท่านให้เอามาท่องดูก่อน หนูก็เลยไม่รู้จะท่องยังไงก็
อืมรู้
อ่านตามภาษาไทยที่เราได้เรียน แต่เราก็ไม่เคยได้เรียนบาลี ก็อ่านครั้งแรกก็อาจจะผิดถูกบ้าง
อืม
บางทีเขียนบาลีเขียนเป็นไทยเงี้ย แต่การอ่านออกเสียงมันอาจจะไม่ได้เหมือนไทยเงี้ย
อืม
อักขระอะไรมันไม่เหมือนกันเนี้ย หนูก็อ่านผิดถูกบ้าง จนแบบพระอาจารย์มาดูไลฟ์สดที่หนู
โอ
อ่านไว้ยากรณ์ผิดพระอาจารย์ก็เลยทักมาถามว่าเรียนบาลีด้วยเหรอ
อืม ใช่
หนูก็เลยตอบพระอาจารย์ว่า
อืม
เรียนค่ะ แต่ยังไม่มีอาจารย์สอน
อืม
อาจารย์ก็เลย สนใจที่จะสอนบาลีให้กับหนูค่ะ
อืม
ก็เลยทำให้หนูได้เข้ามาศึกษาพระบาลีค่ะ